แชทลับ คุยกันแบบลับๆ รู้กันแค่สองคน แชทจะทำลายตัวเองไม่มีหลักฐานให้หลงเหลืออยู่เลย ใครรู้แล้วกดห้ามาครับ ใครยังไม่รู้ตามครูหนึ่งเข้าไปดูกันเลยครับ ให้พวกเราสังเกตตรงนี้มันจะมีเวลานับถอยหลังเมื่อเครื่องเพื่อนเรากดเข้าไปอ่าน อันนี้เพื่อนเราจะกดเข้าไปอ่านแล้วครับ กดเปิดขึ้นมา อ่าดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หาย ปึ๊บ เห็นไหมครับ หายทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมครับ ก่อนที่เราจะสามารถคุยแชทแบบลับๆได้นะครับ เราจะต้องไปทำการเซตการตั้งค่าซะก่อนนะครับ หรือสร้างแยกออกมา วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่ Messenger แล้วให้เรากดไปที่แชทของเพื่อนเราครับ เราต้องการจะคุยกับเพื่อนคนไหนแบบลับๆ เราก็กดเข้าไป แล้วให้เรากดไปที่ตัว i มุมขวาบน ตรงนี้ครับ แล้วให้เราไปที่ไปที่สนทนาลับตรงนี้ครับ มันจะมีรูปล็อกกุญแจอยู่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เขาจะสร้างใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งก็จะเป็นโลโก้โปรไฟล์ของเพื่อนเรา แล้วก็เป็นรูปล็อกกุญแจแบบนี้ ในห้องตัวนี้เราสามารถส่งหรือว่าแชทสนทนาได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ ส่งรูป หรือว่าส่งเป็นวิดีโอ ส่งสติกเกอร์ อีโมจิอะไรต่างๆ ส่งได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวส่งให้ดูครับ ส่งได้เหมือนกับเวลาเราแชทตามปกติเลย พอส่งไปปุ๊บเพื่อนเราก็จะได้รับแชทตัวนี้ แล้วทีนี้พอเพื่อนเราเขากดเข้าไปดู เข้าไปที่อ่านแชท รูปโปรไฟล์ของเราที่เครื่องเพื่อนเราเนี่ยก็จะเป็นรูปล็อกกุญแจเหมือนกันแบบนี้ ทีนี้มันก็จะเกิดห้องแชท เดี๋ยวครูหนึ่งกดออกย้อนออกไปให้ดูครับ มันจะเกิดห้องแชทเพิ่มมาอีกอันนึง ให้สังเกตจากตรงนี้ครับ ซึ่งหน้ารูปโปรไฟล์ของเพื่อนเราเนี่ยจะเหมือนกันเลย แต่ว่ามันจะมีจุดข้อสังเกตคือเป็นรูปล็อกกุญแจ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นรูปล็อกกุญแจขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไม่คุยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะลบตรงนี้ออกได้เลยอ่าเดี๋ยวครูหนึ่งกดลบออกให้ดู กดลบตรงนี้ลบ มันจะหายไปเลยไหมครับ มันก็จะเหลือห้องแชทปกติตัวเก่าตัวเดิมของเรา ไอตัวแชทความลับเนี่ยหายไปแล้วทั้งห้องเลย แต่เครื่องของเพื่อนเรา เดี๋ยวเข้าไปที่ Messenger ของเพื่อนเรา เขาก็ยังมีห้องตัวนี้อยู่เห็นไหมครับ ห้องที่ครูหนึ่งลบออกเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็คือห้องแชทตัวนี้ครับที่เป็นรูปล็อกกุญแจเห็นไหมครับ กดเข้าไป ก็ยังเห็นเป็นสติกเกอร์หรือเป็นข้อความที่เราคุยกันกับเพื่อนเราเมื่อสักครู่นี้เป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูหนึ่งจะพาพวกเรามาดูวิธีการสร้างห้องแชทลับๆแล้วนะครับ แต่ยังไม่พอครับ เรายังสามารถสร้างให้ตัวข้อความของเราเนี่ยทำลายตัวเองได้ตามเวลาที่เรากำหนด วิธีนั้นทำยังไงมาดูกันต่อเลยครับอ่ะอันนี้อันนี้เครื่องเรานะครับ กดไปที่ตัว i แล้วให้เราไปที่สนทนาลับที่เป็นรูปล็อกกุญแจตัวนี้สร้างห้องขึ้นมาก่อน เพราะเมื่อกี้นี้เราลบออกไปแล้วในเครื่องเรา หลังจากที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ส่งสติกเกอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นไป เป็นข้อความก็ได้นะครับ ส่งไปเพื่อให้มันเกิดสัญลักษณ์ตัว i ตรงห้องแชทตัวนี้ เห็นไหมครับ พอมันเกิดเป็นตัว i ตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราแตะไปที่ตัว i แล้วไปที่ข้อความที่จะหายไปตัวนี้ครับ มันจะมีรูปเวลาอยู่นะครับ แตะเข้าไป มันถูกปิดอยู่เห็นไหมครับ ดังนั้นให้เราเลือกตามเวลาที่กำหนดครับ เราต้องการเวลาที่มันทำลายข้อความตัวเองเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่เราก็เลือกได้เลยครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเลือกแค่ห้าวิพอ เลือกเป็นห้าวิ แล้วก็กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไปพอเลือกเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็พิมพ์ข้อความส่งไปหาเพื่อนเราได้เลยครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาเครื่องเพื่อนมาวางคู่กันเลยนะครับ พวกเราจะได้เห็นว่ามันทำลายตัวเองแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูครับ อ่า อันนี้เครื่องเรา อันนี้เครื่องเพื่อนเรา เราจะคุยแบบลับๆ เราได้ทำการตั้งค่าตามที่ครูหนึ่งบอกมาเมื่อสักครู่นี้แล้ว พอตั้งเสร็จแล้ว อันนี้เราก็พิมพ์ไปหาเพื่อนเราครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะพิมพ์ คิดถึง ตามนี้ แล้วก็กดส่งไป เป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ แสดงว่าเราส่งไปแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ทำลายตัวเอง เพราะว่าเพื่อนเรายังไม่เปิดขึ้นมาอ่าน เมื่อเพื่อนเราเปิดขึ้นมาอ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวกดให้ดู เพื่อนเราไปที่ข้อความ แล้วเขากดขึ้นมาอ่าน พออ่านปุ๊บ เวลามันจะถูกนับถอยหลัง เห็นไหมครับ แล้วมันก็ทำลายตัวเองหายไปเลย สังเกตไหมครับ เดี๋ยวส่งให้ดูอีกทีนึงครับ อ่ะกดออกไปก่อนนะครับ แล้วพวกเราสังเกตตรงข้อความของครูหนึ่งนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เมื่อเพื่อนเราเขาเปิดอ่านแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ครับ ถ้าเราอยากให้เพื่อนเราอ่านข้อความแบบยาวๆได้จบเร็วนะครับ เราก็เพิ่มเวลาเข้าไปนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งใช้เวลาแค่ห้าวิเองนะครับ อ่า นี่นะครับ ครูหนึ่งส่งไปใหม่นะครับ เดี๋ยวให้พวกเราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังเมื่อเครื่องเพื่อนเรากดเข้าไปอ่าน อันนี้เพื่อนเราจะกดเข้าไปอ่านแล้วครับ กดเปิดขึ้นมา อ่า ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หาย ปึ๊บ เห็นไหมครับ หายทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหมครับ หายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับ สำหรับขั้นตอนและวิธีที่จะทำให้ข้อความแชทของเราทำลายตัวเอง แต่นี้ยังไม่หมดครับ คือเกิดว่ามีฝ่ายตรงข้ามนะครับ เขาสงสัยว่าเราคุยกับใครนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเขามาแอบดูในมือถือของเราปุ๊บนะครับ เขาเห็นตรงเนี้ย เขาก็รู้ได้เลยว่าเราไปคุยแชทลับอยู่ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ลบตัวนี้ออกไปด้วย อย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็กดค้างไว้ แล้วก็กดลบ ตรงนี้ครับ กดลบ กดยืนยันครับ ลบออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกให้เพื่อนเรานะครับ กดลบออกไปด้วย เนี่ย เครื่องเพื่อนเราบอกให้เขากดลบออกไปด้วยนะครับ ก็กดลบแบบนี้ครับ กดลบ ก็จะหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการคุยสนทนาลับเพื่อไม่ให้มีหลักฐานนะครับ อ่า เดี๋ยวครูหนึ่งทำให้ดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่อาจจะดูแล้วตามไม่ทันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ เราจะคุยแชทแบบลับๆกับเพื่อนเราให้ทำแบบนี้ครับ หลังจากที่เราลบออกไปแล้ว สมมุติว่าเราจะเริ่มใหม่ เราก็ไปที่ข้อความของเราครับ ไปที่แชท ไปที่เพื่อนของเราครับ กดไปที่รูปเพื่อนของเราคนไหนก็ได้ที่เราอยากจะคุยแชทลับกับเขา ไม่อยากให้มันมีหลักฐานเกิดขึ้น เราก็กดไปที่เพื่อนคนนั้น แล้วกดไปที่ตัว ไอ กดไปที่ตัว i มุมขวาบน แล้วไปที่เมนูไปที่สนทนาลับตัวนี้ครับ มันจะเป็นรูปกุญแจล็อกอยู่ กดเข้าไปก่อน ให้เราสร้างขึ้นมาแบบนี้ก่อน พอสร้างแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีตัว i ให้เรากดเข้าไปตั้งเวลา ดังนั้นเราก็ส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้ครับ หรือว่าส่งเป็นข้อความก็ได้แล้วแต่เรา ขึ้นไปตัวหนึ่ง ขึ้นมาแบบนี้ พอส่งขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้ให้เรากดไปที่ตัว i ตรงนี้ครับ กดไปที่ตัว i แล้วก็ไปที่ข้อความที่จะหายไป มันจะเป็นรูปเวลาตัวนี้ครับ เราก็เลือกเวลาที่เราต้องการเลย อ่า เดี๋ยวในที่นี้ครูหนึ่งจะเลือกสัก สิบ วิ เพิ่มมากขึ้นหน่อย แล้วก็กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป มาที่ห้องแชทอย่างนี้ ทีนี้เราก็คุยกับเพื่อนเราเลยครับ คุยเลย นี่ สวัสดีครับ อ่า กดส่งไป แชทจะยังคงอยู่แบบนี้ตลอดไป จะหายก็ต่อเมื่อเพื่อนเราเปิดอ่านข้อความมาแล้วเวลามันจะนับ สิบ วินาทีถอยหลังไป มันจะนับ สิบ วิ มันก็จะทำลายตัวเอง ข้อความตัวนี้มันจะคงอยู่ต่อไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรายังไม่อ่าน แต่ถ้าเพื่อนเรากดเข้าไปอ่านปุ๊บเนี่ย เวลาของมันจะนับถอยหลังไปเลยครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ แล้วก็มันก็แล้วมันก็ทำลายตัวเองไปเลยนะครับ ก็คือลบออกไปเลย เดี๋ยวดูสังเกตตรงนี้นะครับ เวลา เดี๋ยวเพื่อนเรานะครับ กดเข้าไปที่ Messenger เขาอ่านตรงนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าเขากดเข้าไปอ่านข้างใน กดเข้าไปดูนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ มันจะนับถอยหลังไปเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะหายทั้งสองฝ่ายเลย เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ ของเพื่อนเราหายไป เราก็หายไป แค่นี้เองครับ สำหรับวิธีการทำ อย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ครับ พอเรากดออกมาข้างนอก มันก็จะเกิดห้องแชทขึ้นมาเห็นไหมครับ ทั้งสองฝ่ายเลย เป็นรูปล็อกกุญแจ ให้สังเกตตัวนี้ครับ ถ้าเรามีห้องแชทลับแล้วนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้เองครับ สำหรับขั้นตอนและวิธีการทำ
นำไปใช้กันได้เลยนะครับ และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมาย ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ